เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวคดีความของนายตำรวจยศผู้กำกับการที่เข้าไปมีส่วนพัวพันในคดีการฆ่าจนตัวเองกลายเป็นผู้ต้องหาซะเองเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเชิญมารับชมมารับฟังกันได้แล้วครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับขอบคุณครับ คดีแรกเป็นคดีสุดโหดแห่งปีเลยก็ว่าได้เมื่อตำรวจสืบพบว่ามีนายตำรวจคนระดับผู้กำกับการคนหนึ่งเข้าไปมีส่วนพัวพันในการฆ่าพลเรือน โดยคดีนี้เริ่มต้นจากพบศพนายนเรนฤทธิ์หรือน้องบาสสุวรรณโนอายุสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นหนุ่มชาวอำเภอเทพาจังหวัดสงขลามาถูกมัดมือมัดเท้ายิงทิ้งน้ำที่จังหวัดตรังเมื่อวันที่ยี่สิบหกกันยายนที่ผ่านมาคดีนี้ตำรวจสืบย้อนไปพบว่าผู้ตายมีความสัมพันธ์กับลูกสาวนายวิชาญหนูศรีคงอายุห้าสิบสามปีซึ่งเป็นชาวอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาจึงหาหลักฐานพบรถกระบะที่เชื่อว่านำผู้ตายมายิงทิ้งที่จังหวัดตรังและยังพบคราบเลือดอยู่ในห้องนอนลูกสาวนายวิชาญด้วยตำรวจจึงออกหมายจับนายวิชาญเป็นคนแรกซึ่งก็ยอมรับสารภาพว่าตนเองกระทำเพียงคนเดียวแต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือเมื่อตำรวจขยายผลพบทีมฆ่าเด็กสิบเจ็ดปีคนนี้มีคนร่วมกันเกือบสิบคนและที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือหนึ่งในทีมฆ่ามีนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรระดับพันตำรวจเอกซึ่งสังกัดในพื้นที่จังหวัดยะลาซึ่งมีศักดิ์เป็นญาติของครอบครัวแฟนสาวผู้ตายและตำรวจอีกสองคนซึ่งสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและตำรวจภูธรจังหวัดตรังรวมทั้งมีพลเรือนร่วมอีกสองคนอยู่ในทีมสังหารครั้งนี้ด้วยซึ่งตอนนี้ตำรวจภูธรเมืองตรังได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับเรียบร้อยซึ่งทั้งหมดมีผู้ต้องหาอยู่แล้วห้าคน และในวันที่สิบเอ็ดตุลาคมตำรวจนำตัวพันตำรวจเอกลัลวีชัยชนะผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาพร้อมพวกอีกห้าคนไปฝากขังต่อที่ศาลจังหวัดตรังโดยมีบรรดาญาติพี่น้องและเพื่อนข้าราชการตำรวจมายืนให้กำลังใจและลุ้นการประกันตัว ส่วนผู้ต้องหาทั้งหมดใช้หมวกและผ้าขาวม้าปิดหน้าทั้งหมดซึ่งหลังจากผู้ต้องหาทั้งหมดเดินทางเข้าศาลจังหวัดตรังทุกคนก็ต่างแยกย้ายกลับไปส่วนทนายความได้นางหลับทรัพย์มายื่นขอประกันตัวแต่ต้องรอการพิจารณาจากศาลว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่เนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญและก่อเหตุค่อนข้างโหดร้ายเป็นที่สนใจของชาวบ้าน โดยคดีนี้ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไตร่ตรองมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ครอบครองพกพาและซ่อนเร้นศพพนักงานสืบสวนให้ข้อมูลว่า แก๊งอุ้มฆ่ามีการรับช่วงต่อเป็นทอดๆในการทำงาน เรื่องเกิดมาจากพ่อแฟนสาว รู้ว่าผู้ตายลักลอบมาพบลูกสาวถึงในบ้าน จึงเกิดบันดาลโทสะทำร้ายผู้ตาย จับมัดมือ และมีการโทรศัพท์ตามให้พันตำรวจเอก ซึ่งเป็นญาติกันมาที่บ้านหลังเกิดเหตุ พร้อมนายวิเวศชัยชนะ น้องชายผู้กำกับ หลังจากนั้นพาไปส่งให้กับดาบตรีอนันต์จันคง สังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา ในพื้นที่รอยต่อจังหวัดสงขลาและตรัง และเมื่อพาตัวไปถึงตรัง ซึ่งขณะนั้นน้องบาสยังมีชีวิต ก็ได้ส่งตัวให้กับดาบตรีชัยธวัฒน์กิติเวชวรกุล สังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง และส่งให้นายศักดิ์นรินทร์อ่อนช่วยก่อนใช้ปืนขนาด เก้า มอมอ ยิงและโยนศพทิ้งคลองเพื่ออำพรางคดี ในส่วนของความคืบหน้าในการพิจารณาคดี เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ศาลจังหวัดตรัง ศาลได้ออกนั่งบัลลังก์ที่ห้า เพื่ออ่านคำพิพากษาตัดสินคดีดำ เลขที่ อ หกหนึ่งศูนย์ห้า หกศูนย์ ที่มีพนักงานอัยการจังหวัดตรัง เป็นโจทยื่นฟ้องนายวิชาหนูศรีคง อายุ ห้าสิบสาม ปี ชาวจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นพ่อของแฟนสาวผู้ตาย ซึ่งเป็นจำเลยที่หนึ่ง พร้อมกับพวกรวมหกคน จำเลยที่สองคือ นายวิเวศชัยชนะน้องชาย พันตำรวจเอกรัตวีชัยชนะ จำเลยที่สามคือ พันตำรวจเอกรัตวีชัยชนะ ผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลา จำเลยที่สี่คือ ดาบตรีอนันต์จันคง สังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา จำเลยที่ห้าคือดาบตรีธวัชชัยกิติเวชวรกุล สังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง และจำเลยที่หกคือ นายศักดิ์นรินทร์อ่อนช่วย ท่ามกลางญาติๆและครอบครัว และเพื่อนฝูงในวงการตำรวจของผู้ต้องหา ได้เดินทางมารับฟังและให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ในส่วนของคำพิพากษา ศาลได้ตัดสินจำคุกตลอดชีวิต จำเลยที่หนึ่ง ที่สอง และที่สาม ซึ่งประกอบด้วย นายวิชาหนูศรีคง พ่อของแฟนสาวผู้ตาย นายวิเวศชัยชนะ และพันตำรวจเอกรัตวีชัยชนะ เนื่องจากเป็นผู้จ้างวานและสั่งการ ไม่ได้เข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุหรือจุดพบศพ ส่วนจำเลยที่สามถึงหก ศาลได้ตัดสินประหารชีวิต ประกอบด้วย ดาบตรีอนันต์จันคง ดาบตรีธวัชชัยกิติเวชวรกุล และนายศักดิ์นรินทร์อ่อนช่วย เนื่องจากหลักฐานปรากฏชัดเจนว่าเป็นผู้ร่วมกันใช้รถยนต์สองคัน อุ้มผู้ตายจากอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ไปฆ่าในจุดที่เกิดเหตุ คดีที่สองก็เป็นคดีที่โหดเหี้ยมไม่แพ้กันเลยนะครับ เป็นคดีอุ้มฆ่าอำพราง นางสาวสุภักษรพลไทยสงฆ์ซึ่งเป็นชาวจังหวัดสระแก้ว ภายในบริเวณรีสอร์ทแห่งหนึ่ง ที่ตำบลหนองหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยหลักฐานชิ้นแรกที่พบคือ ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าซอยเพชรเกษม หนึ่งร้อยสิบหก ที่กลุ่มผู้ต้องหาขับรถกระบะไปปาดหน้ารถจักรยานยนต์ของนางสาวสุภักษร ก่อนล็อกตัวขึ้นรถไปกักขังที่จังหวัดราชบุรี ซึ่งจุดนี้มีคนเห็นเหตุการณ์และพยานหลายคน จากเหตุการณ์ที่นางสาวสุภักษรถูกอุ้มหายตัวไป นายบุญชูผู้เป็นพ่อเข้าแจ้งความทันทีที่สถานีตำรวจนครบาลหนองค้างพลู โดยให้ข้อมูลว่าลูกสาวมีความขัดแย้งกับพันตำรวจเอกอำนวยพงษ์สวัสดิ์อดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี และมีเรื่องทำร้ายร่างกายกันมาก่อน ในวันที่ สิบ มกราคม ศาลอนุมัติออกหมายจับพันตำรวจเอกอำนวยในข้อหาจ้างวานฆ่า ซึ่งตำรวจมีหลักฐานการวางแผนและจ่ายเงินทุกขั้นตอน จากนั้นชุดสืบสวนติดตามจับผู้ร่วมขบวนการได้บางคน จนนำไปสู่การออกหมายจับทั้งหมดรวม เจ็ด คน จากการนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดมาสอบเค้น จนนำไปสู่การขุดหาศพและพบศพนางสาวสุภักษรที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี จากการสอบปากคำนางสาวกนิกา หนึ่งในผู้ต้องหายอมรับว่ามีความสัมพันธ์กับพันตำรวจเอกอำนวย และนางสาวสุภักษร และอ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตของนางสาวสุภักษร แต่ตำรวจเชื่อว่าอาจจะมาจากปมชู้สาว และในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ศาลอาญาตลิ่งชัน ศาลอ่านคำพิพากษาคดีดำหมายเลข สามสามห้าสี่ทับสองห้าหกหนึ่ง ที่มีพนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้องร้อยโทชัยยุทธหรือจบเบญจชาติ อายุ สี่สิบสี่ ปี อดีตทหารสังกัดพลรเก้า จ่าสิบเอกพานุเมธหรือจิ๋วมีลา อายุ สามสิบห้า ปี อดีตทหารสังกัดกองพันทหารช่างแห่งหนึ่ง และดาบตรีสามารถหรือจ่ามาศแสงสิน อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี อดีตตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรี มีความผิดฐานฆ่าผู้อื่น โดยคิดหรือไตร่ตรองไว้ก่อน เพื่อปกปิดความผิดของตนเอง หรือหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดที่ตนกระทำไว้ และลอบฝัง ซ่อนเร้น หรือย้ายและทำลายศพ กรณีจำเลยทั้งสามร่วมกับพวกอีกห้าคนประกอบด้วย หนึ่ง พลตำรวจเอกอำนวยพงษ์สวัสดิ์ อายุ หกสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นอดีตผู้กำกับสภ.บ้านโป่งจังหวัดราชบุรี สอง นางสาวกนิกาหรือดาวกุรีรัมย์อายุ สามสิบแปด ปี สาม นายนิวัฒน์หรือโจ๊กสวยทอง อายุ สามสิบสอง ปี สี่ นายภูมิทัศน์หรืออุ้มพิบูลสวัสดิ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี ห้า นายสนองสมสิทธิ์หรือกำนันสนองอายุ ห้าสิบสี่ ปี และศาลอ่านคำพิพากษาว่าจำเลยทั้งสามมีความผิดตามฟ้อง การกระทำของจำเลยทั้งสามเป็นความผิดหลายกรรมต่างวาระให้ลงโทษทุกกรรมตามกระทงความผิด เมื่อลงโทษทุกกระทงแล้วยังคงโทษประหารชีวิตเพียงสถานเดียว กับจำเลยทั้งสามให้ร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์ร่วมเป็นเงิน หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่น พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี ส่วนกลุ่มจำเลยที่ห้าที่ศาลอ่านคำพิพากษาศาลมีคำพิพากษาประหารชีวิตนายนิวัฒน์หรือโจ๊กสวยทองอายุ สามสิบสาม ปี นายภูมิทัศน์หรืออุ้มพิบูลสวัสดิ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี แต่ทั้งสองรายรับสารภาพและให้การเป็นประโยชน์จึงลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุกตลอดชีวิต ส่วนพันตำรวจเอกอำนวยพงษ์สวัสดิ์อดีตผู้กำกับบ้านโป่งศาลตัดสินให้จำคุก สิบห้า ปี ร่วมกับนายสนองสมสิทธิ์หรือกำนันสนองถูกจำคุก สิบ ปี โดยผู้ต้องหาทั้งสี่คนชดใช้เงินจำนวน สองจุดเจ็ด ล้านบาทให้กับญาติผู้เสียหาย ในสังคมเราก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะครับ ไม่ว่าจะยศไหนอาชีพอะไร ก็มีคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไป ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆที่ชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณครับ